สวัสดีครับวันนี้เจอกันที่เช้านี้เจอกันที่โคกหนองนานะครับ เช้าวันเสาร์ นะครับ มาน้องแต่เมื่อคืนแล้วครับผม เพราะว่าตื่นเช้าเช้ามาจะได้ทำงานได้ตั้งแต่นู้นแหละครับ หกโมงเช้าก็ทำงานเริ่มทำงานแล้วครับ มันจะได้ไม่ร้อนอ่าพอดีผม ไปตัดหญ้ากันแทนามาเนาะ ก็เลยมาถ่าย คลิปให้ชมครับนี่ครับ ไปซื้อ แผงโซลาร์เซลล์ครับ ที่มันชาร์จแบตมือถือได้นะครับ กับพัดลมนะครับ ไปซื้อมาเพราะมันร้อน
แบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว
ครับ เดี๋ยวพอดี น้องแจนเรียนหรืออะไรแล้วก็จะมีที่ชาร์จนี่ครับ มีไฟฉายมี ที่เสียบไฟได้ครับตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะครับ น้ำอ่าฝนตก เย็นวันศุกร์นะครับ เห็นป้าบอกว่าตกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ อ่า โอเค น้ำน้ำน้ำมันเริ่มเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ อันนี้ต้นไม้ก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ นะครับพยุงไหหลำครับ เดี๋ยวจะได้ มาแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาแต่งกิ่ง ต้นสัก โอ้สูงชะลูดดีครับ ต้นสักนะครับ ต้นสักเราน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ วันนี้ก็ จะมาถ่าย ภาพ บรรยากาศให้ดูนะครับ น้ำเรา วันนี้ก็สูบน้ำใส่นาไว้ครับ สูบน้ำใส่นาไว้ เพราะน้ำมันเป็นดินทรายนะครับ มันมันมันกักเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ เรามาเรามีน้ำแล้วก็สูบไปเรื่อยๆครับ สูบเล็กๆเนี่ยพยุงไทยครับ พยุงไทย พยุงไทยเรานะครับ พยุงไทย นะครับโซนนี้สักตัวนี้สวยนะครับ ดูเช้า นี่ครับพยุงไทยมันมันแตกมันเป็นดอกแล้วครับ พยุงไทยครับนะครับ เห็นไหมครับ พยุงไทยเป็นดอก เริ่มมีดอกแล้วครับ หนึ่งปีนะครับหนึ่งปี นะครับ มีดอกแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงไว้ ที่ว่าต้นที่ที่ที่ร้านขายของชำไอ้ร้านร้านขายต้นไม้เขา เขาเก็บไว้นานหรือเปล่านะครับ แต่ผมไปซื้อมาแล้วมาลงได้ปีนึงครับ ออกดอกแล้ว นะครับ น้ำคลองรอบคันที่รอบนาแล้วนะครับ นาเรา เดี๋ยวผมจะไป พาไปดูที่ผมมีหญ้าครับ ผมจะลองตัด ตัดข้าวดูนะครับ ที่มีหญ้านะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สุดยอด เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยววันนี้ ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะตัดตัดประมาณสองบิ้งหลังนะครับ บิ้งใหญ่มันมีหญ้าเยอะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้ามันก็มียางนาสักเราครับ นี่ก็เหมือนเดิมๆครับ เดี๋ยวจะมาแต่งกิ่งครับ ข้าวเรา ข้าว ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หรือข้าวหอมหรือข้าวดอกมะลิอะไรเลยครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เนี่ยข้าวตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาตัดยอดให้มันแตกนะครับ มันเป็นดินที่ด้านๆนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาตัดปลายมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เวลาผมตัด ตัดข้าวที่มีแต่หญ้าตอนแรกมันไม่ได้เลยนะ คือดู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 คลิปวิดีโอนะครับผมดูคลิปวิดีโอ ของทางอีสานเขาทำกันอะ่ะ ผมก็เลยเอาลองมาทำดูนะครับ โอ้โหอันนี้ ห้าวันนะครับผมตัดได้ห้าวันครับดูครับ ตอนแรกตรงนี้มีแต่หญ้านะครับผมก็เลยเอาฟางนี่ครับผมก็เลยเอาฟางข้าวขึ้นมาห่มห่มหญ้าตรง ตรงขอบ ตรงขอบตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับข้าวโอ้โหขึ้นสวยมากเลยครับเนี่ย นี่ครับเป็นทิวแถวเลยครับข้าวตัดนะครับหญ้าอยู่ข้างล่างไปแล้วครับตอนเนี้ย เนี่ย เนี่ยดูใส่กับข้าวของเรา ข้าวก็สองเดือน สองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับเนี่ยประมาณกำลังตัดพอดีเลยครับช่วงเนี้ย ถ้ามันยาวเกินผมก็ มันมันมีฟางเยอะเนาะผมก็เลยเอาออก แต่มีอีกจุดนึงผมไม่เอาฟางออกครับเออใช้ได้ มันต้องค่อยๆทดลองไปนะครับ ว่าเราจะ ตัดข้าวแล้วไม่เอาฟางออกเลยประมาณกี่เดือนมันจะเหมาะสมผมผมดูดูไปแล้วเนี่ยประมาณสองเดือนนะกำลังเหมาะคือฟางมันจะไม่เยอะนะครับ จะเข้าสามเดือนเนี่ยคือฟางมันเยอะคือต้นมันสูงเกินไปนะครับข้าวอ่ะเพราะว่าผมตัดนี่ก็ประมาณ เกือบ นี่ครับ เกือบสามนิ้วครับสูงสามนิ้วนะครับนี่ครับผมตัดนะครับสูงสามนิ้วครับเป็นทิวสวยไหมครับ นี่ครับ นาข้าวนะครับมันก็จะเป็นแบบ ไอ้เขาเรียกมันม้านะครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ มันสูงเดี๋ยวต้องมาปรับใหม่แล้วก็ยก คันแทนาใหม่นะครับ รอบๆให้มันใหญ่ขึ้น นะครับปลูกปลูกต้น ไอ อะไรในมะฮอกกานีครับบนคันแทนาครับเนี่ยผมจะบอกเทคนิคนะครับการปลูก ปลูกต้นไม้บนคันแทนานะครับ เรายังไม่ต้องยกคันแทนาให้ใหญ่นะครับให้ให้ปกติที่ผมทำนะครับผมจะปลูกตามข้าวเลยนะครับคันแทเล็กๆนี่แหละครับถ้าเราถ้าเราจะเริ่มปลูกนะครับ เราเราเราไม่ต้องดันนะครับเราไม่ต้องดันให้มันใหญ่ขนาดนี้อันนี้ผมปีนึงแล้วนะครับผมเลยเลยดันให้มันใหญ่ขึ้นมาครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเวลามันหน้าแล้งอะครับ เวลาต้นเวลาต้นอะมันเล็กอยู่อะกันแทมันเล็กๆอะ มันยังมีน้ำอุ้มอยู่อะครับต้นไม้เราไม่ต้องรดอันนี้ผมไม่ได้รดเลยนะครับเนี่ยต้นที่อยู่กลางนาของมะฮอกกานีทั้งหมดในแปลงนาผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับมันเป็นคันแทเล็กๆใช่ไหมครับคันแทเล็กๆเราก็ปลูกไว้มันก็จะได้น้ำเวลาหน้าแล้งนะครับ ก็ให้ลุงแท็กเป็นร่องนะครับ ตรงคันแทสองข้างแล้วก็สูบน้ำใส่นะครับรอเลี้ยงมัน หน้าแล้งนะครับ แล้วมันก็จะได้น้ำหน้าแล้งครับโดยเราไม่ต้องไปลดนะครับเยอะๆนะครับแท็กกันแทนาข้างๆนะครับแท็กมันจะเล็กๆใช่ไหมครับอันนี้ผมผมดันมาใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเอาใหญ่กว่านี้อีกครับปีหน้าเดี๋ยวให้แกเอาใหญ่กว่านี้อีก ค่อยๆทำครับ พื้นที่ข้าวเราก็ได้ก่อนแล้วก็ค่อยขยับขยับออก นะครับเหตุผลที่ผม ปลูกข้าวในกันแทนาไอปลูกปลูกต้นไม้ในกันแทนาโดยยังไม่ต้องยกคันคันใหม่นะครับ นะครับปลูกต้นไม้ผมจะปลูกแนวเหมือนเหมือนเหมือนป่านะครับ ผมจะทดลองทำอะไรต้องทดลองนะครับอันนั้นข้างบนสันนะครับผมก็จะปลูกลงมาไล่ๆตรงนี้มันจะโตดี เพราะดินตัวนี้มันจะไม่ยังไม่แข็งนะครับมันจะไปเจาะเอาดินพื้นอีกรอบนึงนะครับ บรรยากาศของเรานะครับ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับวันนี้ก็ครึ้มๆฝนจะตกหรือเปล่า ครับแล้วก็สูบน้ำ นะครับ บาดาลครับลงสระเราครับเลี้ยงปลา เอาน้ำขี้ปลานี่แหละครับ นะครับต้นไม้ทุกต้นไม้ทุกอย่างในนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะผมใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นแต่ทีแรกครับผมใส่ปุ๋ย ตาตะเพียนทองปุ๋ยอินทรีย์ครับคือขุดหลุมเสร็จปุ๊บ แล้วก็ กำใส่กำนึงแล้วก็ดินกลบไว้ก่อนแล้วก็ลงต้นไม้นะครับ อันนี้คือเทคนิค เพื่อให้ต้นไม้รากแตกปุ๊บให้มันเจอปุ๋ยนิดนึงครับเนี่ยต้นไม้มันก็จะขึ้นมาสวยครับนี่ผมไม่ได้ ไม่ได้ไอใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นะครับ มาตัดกันแทนอานะครับมาตัด อันนี้แบ่งกลางนี่ครับข้าวเรา มันก็มีหญ้าครับมันมีหญ้าก็เราไม่ได้ใช้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ผมจะไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านี่ครับเห็นไหมครับกันแทนาครับมีแต่มะฮอกกานีเมื่อก่อนนี้มันมันมันกันแทนิดเดียวนะครับ กันแทนิดเดียวแล้วผมปลูกไว้เลย ปลูกไว้แล้วก็มันแรกๆมันก็เกี่ยวหญ้าเอาครับผมใช้เกี่ยวเกี่ยวเอาเพราะว่ามันจะติดต้นไม้นะครับ ปีนี้ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าได้แล้ว นะครับ ถ้าเราจะปลูกต้นไม้นะครับค่อยๆปลูกในนาข้าวอ่ะ ถ้าถ้าถ้าความเป็นจริงค่อยๆทำนะครับ เนี่ยยกกันแทนาแล้วก็ปลูกให้มันคันเล็กๆก่อน นะครับคันเล็กๆก่อนแล้วก็ เวลาหน้าหน้าทำนาเนี่ยมันจะได้น้ำจาก มันจะได้น้ำจาก ไอ้นาเราครับข้าวเราอ่ะต้นไม้จะอยู่ได้ครับเนี่ยมะฮอกกานีครับเห็นไหมครับสูงชลิ้วเลยครับออกดอกแทงนอกดอกอย่างดีนี้ถ้ามันแตกดอกอย่างนี้เนี่ยแตกยอดอย่างนี้คือรากเดินนะครับ เนี่ยรากเดินครับสังเกตต้นไม้ว่า รากเดินสมบูรณ์หรือเปล่าก็คือมันแตกยอดนะครับถ้ามันหยุดการแตกยอดก็แปลว่ารากมันเน่าหรือเป็นเชื้อรานะครับ นาข้าวนะครับ มีหญ้าบ้างครับเดี๋ยวผมจะก็จะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตัดเป็นบางช่วงนะครับเนี่ยผมก็มา สองอาทิตย์ที่แล้วครับ ที่ว่าหกเจ็ดวันนะครับ ที่มาอยู่อ่ะก็มาถอนหญ้าตัวแดงๆนี้ครับเนี่ยออกครับ เพราะว่า เราไม่ให้มันเกิดลูกนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ก็มาคุมไว้ ผมจะตัดหญ้าให้คุมไว้นะครับ เนี่ยข้อดีของการ การไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ คือพื้นมันจะชุ่มชื้นตลอดเวลานะครับ แล้วคราวนี้มันแห้งอ่ะ มันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ไอ้หญ้านะครับ มันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยครับต้นไม้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ปีนึงครับ แค่ใส่รองหลุมแต่ทีแรกนะครับนี่ครับ นี่นาข้าวนี่เบ้งนี้จะไม่สวยครับ มันมีหญ้านะครับ มันล้มนะครับ มีตรงนู้นฝั่งฝั่งฝั่งทางนู้นนะล้มหมดเลยครับ คือหญ้ามันขึ้นสูงแล้วมันมีแต่หญ้าแล้วผมไปตัด แล้วไปดูความมหัศจรรย์ของการตัดนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน อ่าละ เดี๋ยวผมจะลองดูครับคันนี้ผมเห็นละ มันจะมีมุมนี้อีกบิ้งนึงครับ ยาวไปเลย เดี๋ยวผมก็จะตัดออกครับ ผมเห็นความสวยงามแล้วครับ ทุกอย่างก็เราต้องค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อ อย่าไปเชื่อใคร ลองทำเองก่อนนะครับ ลองทำเอง แล้วเราจะรู้ผลนะครับ เราจะรู้ผล แล้วเราผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างตัดตอเนี่ย ตัดตัดต้นข้าวนะครับ ตัดต้นข้าวแล้วก็ ที่มันปล่อยปกติเนี่ยรวงข้าวตัวไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ว่ารวงข้าวอันไหนมันจะดีกว่ากัน นี่ครับมะฮอกกานีครับ คือคือรอบในข้างนอกทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าร้อยกว่าต้นหรือเกือบพันอะพันนึงนะครับต้นมะฮอกกานีเนี่ย ผมไม่ได้เดินสายนะครับ ไม่ได้เดินสาย ไม่ได้เดินสายน้ำนะครับ นี่ครับ ไม่ได้เดินสายน้ำให้อยู่ในวิ่งนาครับ มีแต่อยู่บนโคกนู้นที่ว่า ไอตัวนะครับ ที่ผมเดินสายพีอีนะครับเนี่ย ตรงนี้แถบนี้ครับน้ำรอบคลองนาครับ สุดยอดมหัศจรรย์ครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนทำนะครับ นี่ครับ มหัศจรรย์น้ำครับ ยกขึ้นไปแล้วก็น้ำไหลลงมา แล้วจะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ นาผมจะไม่แห้งนะครับ วิ่งนาจะไม่แห้งคือ น้ำมันมันมีความชุ่มชื้นแล้วไงครับ มันก็จะระเหยช้าไปหน่อยนะครับนี่มะฮอกกานีของเราแตกยอดสวยเลยครับ ตอนนี้ นะครับ ถ้าเราจะปลูกต้นไม้นะครับ คือคือคือเราจะเปลี่ยนที่นานะ คือผมผมลองไงครับ ผมจะลองว่าที่จริงตรงเนี้ยผมจะทำเป็นป่าหมด ผมจะไม่ทำทีเดียวครับ ผมจะทำแบบอย่างเงี้ย ค่อยๆทำครับทำข้าวไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อไปก็เว้นครึ่งกลางยกคันแทนาครับ เล็กๆ แล้วก็ปลูกต้นไม้ครับ เห็นไหมครับ แล้วเราค่อย ยูคันดินขึ้นครับ นี่ครับ ปีนึงเนี่ยเอาเราเอาขึ้นที่ข้างละห้าสิบเซนห้าสิบเซนไอ้ห้าสิบนิ้วไอ้เหมือนเหมือนเมตรนึงอะนะครับ ให้มันขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ ต้นไม้ก็ใหญ่ตามแล้วคราวนี้ เราจะไม่ได้เสียพื้นที่แต่ทีแรกนะครับ เหมือนที่ทุกคนว่าแล้วเพราะผมไม่ได้ปลูกพริกปลูกกล้วยปลูกอะไรก็เลยปลูกต้นไม้ไงครับนี่ครับ เราทำให้มันเล็กๆไว้ครับ เราก็ยังได้ข้าวอยู่ เวลาต้นไม้มันโตแต่ละปีเราค่อยขยับขยับขยับดินเข้ามาครับ ข้าวเราก็ยังมีอยู่นี่คือเทคนิคของผมนะครับ โดยที่ไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดน้ำ นะครับ เห็นไหมครับ เวลาหน้าแล้งมามันเล็ก ๆ อยู่ใช่ไหมครับ หน้าแล้งมาแล้วก็ เอารถไถแท็กข้างๆเลยครับ กระแทนาครับ แล้วก็สูบน้ำเข้าหล่อเลี้ยงมันครับสองฝั่ง ใช่ไหมครับก่อนทำนาเราก็ไถแล้วก็ปิดขึ้นมาอีก ประมาณครึ่งเมตรนะครับเห็นไหมครับห้าสิบตอนแรกมันจะอยู่ประมาณขนาดนี้ครับเนี่ยจะอยู่แค่นี้เอง เนี่ยจะอยู่แค่นี้ครับคันเทนาครับแล้วผมก็เอาเข้ามาอีกเข้ามาอีกครับฝั่งนั้นก็เข้ามาอีก เห็นไหมครับค่อยๆทำครับเราไม่ต้องยกคอนเทนาใหญ่แต่ที่แรกที่จะปลูกต้นไม้นะครับไม่ต้องยก ใส่คันเทนาเราเลยครับแล้วเราค่อย มาทำปีละครั้งครับค่อยขยับขยับเพราะว่าเราจะต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงจาก จากข้าวทีแรกนะครับแล้วก็ช่วงหน้าแล้งนะครับน้ำมันไม่มีใช่ไหมครับเราไม่เดินสายเราไม่เดินสายมีที่น้ำเราก็ใช้รถไถแท็กเป็นร่องนะครับแล้วก็สูบน้ำให้มันไหลไหลมาตามตะเข็บนะครับ นี่คือวิธีการรอดนะครับเอาตัวรอดของนั้นที่ผมทำทดลองมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการข้าวนี่ครับวิ่งนี้หญ้าเยอะครับ เนี่ยเป็น ที่มันพาล้มก็คือหญ้าขนนะครับหญ้าขนอ่ะ มันขึ้นสุดเนี่ยนี่ผมก็มาปล่อยทิ้งไว้เนี่ยหญ้าขนอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับหญ้าขนอย่างเงี้ย มันพาข้าวล้มนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาตัดออกครับตัดออก วิ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองนะครับ วิ่งใหญ่เลยนะครับผมจะทดลองเลยนะครับผมจะทดลองตัดเลยนะครับวิ่งนี้ครับ ประมาณเกือบไร่นะครับ งานสองงานเกือบไร่นะครับเนี่ย ตรงแผงโซลาร์เซลล์ผมนี่ครับ ตรงนี้ครับผมจะตัดนี่ครับอ่าผมให้ดูนะครับนี่คือข้าวตัดนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาฟางออกครับ อันนี้คือ คือต้นมันยังเล็กมันเตี้ยอยู่มันไม่ค่อยสวยผมเลยตัดแล้วก็เอาหญ้าไว้เอาข้าวไว้เออดีครับใช้ได้เลย ต่อไปผมจะไม่เอาฟางออกละ มันผมเอาใช้สูตรนี้ดีกว่านี่ครับใช้สูตรคือตัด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 ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ ผมว่าคือมันมันมันสูงเกินไปถ้าผมจะทำอีกรอบนะครับประมาณสองเดือนผมตัดแน่ครับ ผมตัดเลยแหละ ไม่ฟังแล้วครับ คือคือเที่ยวนี้คือผมอยากจะทดลองไงครับ อยากจะทดลองอ่าผมให้มาดูตรงนี้นะครับข้าวล้มหมดเลยครับตอนนั้นคือมันล้มหมดเลยคือหญ้ามันกรอบล้มหมดเลย มันกรอบล้มระเนระนาดเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับ นี่ครับ ผมมาตัดใหม่นะครับ เนี่ยผมมาตัดใหม่ครับข้าวสวยเลยครับ คือข้าวผมใส่ปุ๋ยไว้ก่อนไงครับ เนี่ยมันออกมาเขียวสวยมากเลยครับหนุนหญ้าอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย มันเหมือนเหมือนนาดำเลยครับ เหมือนเราดำนาใหม่เลยอะ ดูความสูงครับผมผมตัดห้าวันนะครับเท่ากันแล้วครับ จะเท่ากับไอ้ที่เรายังไม่ตัดเลยอะเห็นไหมครับ เนี่ยครับมีแต่ข้าวนะครับตอนนี้ขึ้นมาหญ้ามันแบบ มันออกดอกมัน มันหมอบไปแล้วครับเนี่ยผมก็เอาฟางมามาปิดครับ มาปิดหญ้าไม่ให้มันขึ้น ข้างๆนี่คือประโยชน์ของมันนะครับ แต่คราวนี้ ข้อเสียของมันก็คือมันโล่งเลยครับ ข้างในเห็นไหมครับ มันไม่มีฟางเหมือนเหมือนไปคุมหญ้าไว้ คราวนี้ผมตัดผมจะไม่เอาหญ้าออกครับผมจะให้มันคุมอยู่ในนี้เลย เนี่ยเหมือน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 ตรงที่ผมทำไว้ตรงนั้นไม่ได้เอาฟางออกครับไม่ได้เอาข้าวออกไม่ได้เอาหญ้าออกมันจะขึ้นมาเฉพาะข้าวอย่างเดียวตรงนี้ยังมีหญ้าขึ้นมาบ้างครับเนี่ย เนี่ยให้ดูตรงนี้ได้ครับ หญ้าครับเนี่ยเห็นไหมครับมันกอดข้าวล้มหมดตอนนี้มีแต่ข้าวขึ้นมาครับใบข้าวนะครับเนี่ย ใบข้าวครับ นี่ครับตรงนี้ที่จริงว่าจะไม่ได้เกี่ยวแล้วครับบอกว่ามันมีแต่หญ้าครับ คงไม่ได้เกี่ยวแน่นอนครับ นี่ครับไม่ได้เกี่ยวแน่นอน ผมตัดแบบตัดทิ้งนะครับแบบลองดูสิมันจะได้ไหมครับ โอ้โหมหัศจรรย์ครับมหัศจรรย์ ต้องลองเอาครับ ต้องลองต้องลองครับต้องลองเดี๋ยววิ่งนี้ผมลองแน่นอนผมใส่ใหม่แน่นอน ผมเอาแน่ครับมีเครื่องตัดหญ้าผมครับเครื่องร่อนครับ นักกับเครื่องครับ นี่ครับ ขอบคุณวิชาทหารนะครับตัดหญ้าจนเป็นนะครับ รบกับหญ้าฆ่ากับมดนะครับเป็นทหารครับนี่ครับความรู้ที่ผมได้มาก็มาใช้ในการทำนานะครับตัดหญ้ากันแทนนาครับ ต้นไม้เรา ดูดู ดูรอบๆดูวิวครับ เนี่ยข้าวบิ้งนี้ครับสวย มีอยู่เนี่ยอันนี้ผมก็ลองตัดนะครับฝั่งนี้ดูครับเนี่ยครับ ตรงนี้มันมันมันหญ้ามันเยอะนะครับเห็นไหมหญ้ามันเยอะผมก็ตัด ผมก็ตัดไงครับเนี่ยตัด ผมก็ตัดเออข้าวขึ้นสวย เราจะลองดูรวงมันครับเราจะเปรียบเทียบรวงมันว่ามันเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบรวงว่า รวงมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาเดินดู รอบๆฝนตก ฝนน่าจะทิ้งช่วงครับดูเช็คอากาศแล้วฝนทิ้งช่วงนะครับฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วง การทำคันดินครับผมก็ทำรอบนาหมดนะครับมันก็ค่อยๆแก้ไขนะครับเนี่ยดิน เราใช้สิบล้อขนแล้วก็ทับๆมันก็ยังเป็นรอยยุบอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับรอยดินยุบยุบยุบอยู่ มันเป็นท่อนะครับมันเป็นท่อข้ามมานะเพื่อนบ้าน ตอนแรกที่ลงข้าวโพดนะครับไม่ได้ครับทำใหม่ครับ ไม่รู้ลงข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวครับ เนี่ยครับผมบอกถึงว่าข้อดีที่อาจารย์โจรได้บอกว่าทำคันแทนาใหญ่ๆไว้ครับเนี่ยเห็นไหมครับฝั่งข้างผมเนี่ย มันจะมันจะมันจะเขียวเพราะมันได้น้ำไงครับ มันได้น้ำจากผมไหลลงไปแล้วก็น้ำมันไหลลงมายิ่งฝั่งทางนู้นนะครับ ที่ ฝั่งทางนู้นที่ทางท่อ ตอนแรกเขาเหมือนแบบ เขากลัวน้ำท่วมของเขาอะครับเหมือนเขาก็เขาก็ไม่รู้แต่เขาไม่พูดเนาะเขาก็เราผมก็จะมองเลยว่าผมจะบอกเลยว่าฝั่งนู้นจะทำให้ดูว่าจะได้ข้าวนะครับปีนี้ปีที่แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ เขาไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยแต่ปีนี้เขาแบบโอ้โห ดีใจมากเลยครับน้ำมาเที่ยวนั้นนะครับที่มันท่วมมา แล้วคราวนี้น้ำมันออกไปไม่ได้อะผมก็ เขาก็เอาลงบ่อฝั่งนู้นนะครับ ข้างหลังเขาอะของเพื่อนบ้านนะครับ แล้วที่เหลือผมก็เอาเข้ามาในคลองของผมครับ แล้วน้ำของเขาครับคุมหญ้าได้เลยครับ คือสมัยก่อนเนี่ย ไม่เราไม่มียาฆ่าหญ้านะครับ คือคือที่ผมทำนากับพ่อผมอะ ไม่ได้ไม่ไม่มีไม่มียาฆ่าหญ้าคุมหญ้านะครับ เขาใช้น้ำคุมหญ้าครับ เขาใช้น้ำคุมหญ้าเอา โอ้โห เกิดผลเลยครับ ฝั่งนู้นครับ เกิดผลเลย เพราะคันแทยามันมันมันเป็นที่ของเขาเขาทำสวนเป็นเป็นโรคคลองไอไออะไรนะเล้าหมูครับ มันสูงอะของผมก็สูงของเขาก็สูงครับ น้ำขึ้นมาครับ โอ้โห คุมหญ้าของเขาอย่างสวยเลยครับ ตอนนี้คือแบบได้ข้าวแน่นอนปีนี้ของเขาครับ ฝั่งนู้นครับ พอน้ำมาปุ๊บคือผมผมจะทำอะไรเนาะผม ผมจะทำอะไรให้ สักอย่างเนี่ย ผมต้องมองดูเพื่อนบ้านแล้วผมจะหาวิธีป้องกันยังไงนะครับ ผมจะหาวิธีป้องกันยังไง เพื่อไม่ให้เพื่อนบ้าน เกิดความเสียหายน้อยที่สุดเหมือนที่ผมทำนะครับ ที่นู่นฝั่งเหมือน เอ่อสวนไผ่นะครับ ผมก็น้ำเต็มผมก็ให้ลุงครับ ผมก็ให้น้ำลุงเขามาใส่ข้าวเขา นะครับ แล้วก็ ที่เหลือผมก็เอาเข้ามาแล้วก็มันจะมีท่อฝั่งทางเขาพอดีครับ ทางฝั่งฝั่งทางเขาพอดีอะแล้วคราวนี้ของเขามันเต็ม ผมก็ให้เขาดันน้ำวันนั้นผมปิดปุ๊บให้มันน้ำมันดันอะดันขึ้นไปของเขาหมดผมก็เอาน้ำเข้ามา คือ คือต้องช่วยเขาอะครับ ต่างคนต่างเราทำให้เห็นอะนะครับ เราทำให้เห็นนะว่าที่จริงที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมไม่ได้ประโยชน์แค่คนเดียวนะครับ ผมไม่ได้ประโยชน์แค่ผมคนเดียว ผมให้เพื่อนบ้านมีประโยชน์ด้วยอ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะไม่เชื่อผมนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าเดี๋ยว ช่วงนี้ผมจะไม่เดี๋ยวค่อยมาแต่งของลุงครับ เห็นไหมครับ เขาใช้ข้าวหยอดนะครับ คือ ผมบอกเขาไงครับ บอกลุงว่าปีหน้าเนี่ยให้ขุดสปกใหม่นะ ขุดอีกสักสองสระสระหนึ่งอยู่มุมนู้นกับอีกสระนี้อยู่มุมนี้นะครับ ผมบอกให้ขุดเก็บน้ำไว้ เพราะว่าเดี๋ยว ไผ่ผมอะ่ะมันเมื่อเมื่อมันได้เวลามันแล้วอะ่ะผมจะต้องใช้น้ำในบ่อนั้นนะครับ เพื่อจะยกล่องน้ำเพราะมันจะใช้น้ำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าลุงจะทำนาอีกรอบนึงอ่ะให้ขุดสระสปกไว้นะครับ แล้วเราค่อยมาล้วงเอา เอาเก็บน้ำไว้นะครับ ดูครับเขาสูบน้ำสวยไหมครับ นะครับ ผมก็ลงทุนให้ก็ไม่กล้าลงปุ๋ย ผมก็อ่า ซื้อปุ๋ยให้เลยครับ ซื้อปุ๋ยให้ลุงเลยว่า ปีนี้ผมมั่นใจยังไงได้ข้าวแน่นอนครับ เพราะอะไรเพราะได้น้ำไงครับ น้ำผมเต็มหมดเลยครับ ผมก็ให้ลุงเขาสูบไปครับ สูบไปใช้ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้น้ำไงครับ แต่ แต่ปีอีกปีสองปีผมต้องได้ใช้น้ำไงครับ เพราะว่าต้องมาเลี้ยงไผ่ นะครับนะครับ เห็นไหมครับ นี่มุมของผมคือสวนไผ่ผมฝั่งนู้นนะครับให้ลุงเขาสูบน้ำไปสิบแปดไร่ผมก็อยากให้ลุงแบบ ที่สปก มันเป็นที่สปกเราเก็บน้ำไว้ดีกว่าให้เขามาขุดสปกไว้ครับเวลาน้ำมาน้ำหลากมาให้มันลง ให้ไปลงสระไว้ครับเนี่ยผมก็เอาลงสระไว้แล้วก็มาลงฝั่งนั้นของผมฝั่งนั้นผมก็ตัดแล้วนะ ข้าวอ่ะ อ่ะไปดู นี่ของชาวบ้านครับของเพื่อนบ้านครับนี่ครับ เป็นไงครับข้าวเหนียวครับเขาตอนแรกเขาเหมือนเขาไม่ค่อยพอใจผมว่าผมมาทำขั้นดินไอ้ดินไว้แล้วกลัวน้ำมันไปไม่ได้นะครับ แต่ผมนี่ครับเอามาวางท่อไว้เห็นไหมครับนี่วางท่ออ่าเขามาปิดน้ำไว้แล้ว เห็นไหมครับเนี่ยเขามาปิดน้ำไว้เพราะเขาต้องการน้ำเห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ เขาก็ปิดน้ำไว้ผมก็ไม่ว่าเพราะว่าผมมีน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับเวลาน้ำมาปุ๊บผมก็ปล่อยเข้าไปครับเห็นไหมเขาได้ข้าวเลยครับ คือผมไม่รู้นะว่า เมื่อก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอ่ะ เขา ใช้น้ำในการคุมหญ้านะครับ แต่เราสมัยนี้มาคือใช้ ใช้ยาคุมหญ้านะครับ นี่ฝั่งโน้นผมตัดเกลี้ยงเลยครับข้าว ขึ้นหมดเลย ครับเห็นไหม คือคือคือข้าวมันหวานบางนะครับข้าวมันหวานบาง แล้วคราวนี้หญ้ามันขึ้นคุม ผมตัดทิ้งเลยครับผมตัดทิ้งมันขึ้นมาคราวนี้ข้าวโอ้ยสุดยอดเลยครับ แตกกอเป็นล่ำเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำอยู่คลองไส้ไก่ครับมีหญ้าเดี๋ยวค่อย ค่อยตัดออกนะครับเพราะว่า หญ้ามันจะคอยอุ้มน้ำของผมไว้อยู่นะครับ ไผ่ครับตาย อ่าแต่ก็ฟื้นขึ้นมาครับมันมันมันตายก็ตายไปครับ ตายก็ตายไปนะครับสระเรา นะครับตอนแรกล้นเต็มหมดเลยครับให้ลุง น้ำมันก็มีไหลเข้ามาก็ให้ลุงเขา สูบน้ำไป ไปใส่ข้าวแล้วครับช่วยๆกันครับ ผมบอกแล้วถ้าทำกับผมผมไม่ทิ้งครับ ดูแลเป็นหูเป็นตาให้ผมครับ คือน้ำมันเป็นหัวใจหลักนะครับ มานี่ลูก มาแล้วครับทาโร่รถกิ๊กๆเลย นะครับไอตัวตามครับไผ่เรา มันจะหม่นแท้ไม่หม่นแท้ก็ไม่รู้เอาเป็นไผ่ไว้ก่อนนะครับ ทาโร่ไปลูกไปกลับบ้าน นี่ครับนาเขาเห็นไหมครับไม่ได้ข้าวนะครับปีที่แล้วเขาไม่ได้ข้าว ปีที่แล้วไม่ได้เลยครับปีนี้บอกได้เลยสดๆครับเอาใส่ข้าวเหนียวนะครับ ผมเหมือนเหมือนเหมือนอาจารย์จนไดบอกครับว่า ถ้าไม่มีถ้าไม่มีงบผูดสาครับ ยกคันดินสูงๆเหมือนของผมนะครับ เก็บน้ำไว้ครับของเขาฝั่งนู้นมันก็สูงนะครับแต่ของผมสามารถที่เอาน้ำออกได้ครับช่วยเขาถ้าน้ำมันเข้ามาเต็มเราก็เข้า เอาเข้าไปถ้าถ้าฝั่งข้างหลังมันมันมันเพราะว่าผมมีทางออกฝั่งนู้นอยู่อีกฝั่งนึงครับ ดูไปนะครับ ผมถึงบอกไงครับ ที่จริงแล้วอะ น้ำมันมาคือน้ำคือวัตถุดิบนะครับน้ำมันเป็นวัตถุดิบชั้นดีแต่เราปล่อยทิ้งไปกันนะครับปล่อยทิ้งไปเลยหมามากูปล่อยทิ้งอย่างเดียวคือรอจากฝนอย่างเดียวครับรอฝนมาจะใส่ปุ๋ยคราวนี้เอาไงล่ะไม่มีน้ำเห็นไหมครับ ไม่มีน้ำทำไงก็หว่านไม่ได้คุมหญ้าไม่ได้นะครับของผม น้ำในคลองไส้ไก่ผมนะครับนี่ข้าวผม นี่ฝั่งที่ติดชาวบ้านนะครับติดเพื่อนบ้าน นี่ครับเดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงนะครับ มาดูไว้นะครับ เห็นไหมครับข้าวเขาสวยปีนี้เห็นไหมครับนี่ให้ทำกันไว้เลยนะครับผมบอกให้ทำกันไว้เลย นี่ครับให้ทำกันไว้เลยครับ ถ้าเขามีบ่อเขาพักน้ำอีกนิดนึงนะครับตรงหัวมุมอ่ะ โอ้โห สุดยอดครับแปลงนี้ผมบอกได้เลย โอเค ยังไงเดี๋ยว ผมไปตัด หญ้าใหม่ก่อนนะครับมันยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวจะไปตัดข้าวฝั่งนู้นด้วยหญ้ามันเยอะนะครับ เดี๋ยวหญ้ามันเยอะโอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าผมอัดคลิปมาให้ดูใหม่นะครับขอบคุณครับ